สวัสดีค่ะ พบกับลินนะคะ Lin in Germany นะคะ คลิปนี้นะคะลินก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ มาแชร์ประสบการณ์การทำใบขับขี่ที่เยอรมนีนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะ ก็คือไม่เคยเรียนไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยนะคะ เปลี่ยนนะคะที่ทำให้ลินตัดสินใจนะคะ ก็คือ ตอนนั้นนะคะลินแต่งงานนะแล้วก็มาเรียนภาษาที่นี่ต่อนะคะ เรียน A2 นะคะ ก็ตอนนั้นลินก็กำลังเรียน A2 อยู่ค่ะ เพิ่งแต่งงานเลยค่ะ แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาเลยนะคะ ลินก็ไปเรียนภาษาเหมือนทุกๆวันนะคะ พอก็ไปทำงานนะคะ ตอนนั้นเราก็เพิ่งย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันนะคะ ก็ เย็นวันหนึ่งนะคะ พอก็กลับมาจากที่ทำงานนะคะ ลินก็ทำกับข้าวอยู่ข้างบนนะคะ รอ ก็ พอก็ขึ้นมานะคะ ก็ร้องแบบโอ๊ย แล้วก็เจ็บหัว แล้วก็มีเลือดนะคะ อาบหัวขึ้นมาบนห้องเลยนะคะ ลินก็ตกใจค่ะ ลินก็บอกเขาว่า ไปหาหมอกันเถอะอะไรเงี้ย ต้องไปหาหมอนะ จะอยู่บ้านไม่ได้นะอะไรเงี้ย พอก็ไม่ยอมไปนะคะ ลินก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยค่ะ จนตัดสินใจไปนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ ไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ไปถึงโรงพยาบาลนะคะ ก็เย็บ4เข็มค่ะ ก็ กว่าที่จะถึงขั้นตอนการเย็บนะคะ ลินก็ ต้องนั่งรถไปโรงพยาบาลกันก่อนใช่ไหมคะ โดยที่พอเนี่ยค่ะ เป็นคนขับรถค่ะ ก็ขับรถข้างเดียวนะคะ มือข้างเดียวเนี่ยขับรถนะคะ ไปโรงพยาบาลกันนะคะ แล้วลินก็แบบ คิดเลยค่ะว่าทำไมเราถึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดในใจนะคะว่า ฉันหรือว่าฉันเนี่ยจะต้องทำใบขับขี่แล้วแหละ ฉันต้องมีแล้วแหละ เพราะว่าไม่ใช่แค่ยามฉุกเฉินหรือว่าแค่คนที่เรารักไม่สบายอะไรเงี้ยนะคะ เราพาไปหาหมอนะคะ แต่ว่ามันก็สะดวกแล้วก็คล่องตัวนะคะ ลินก็เลยเปลี่ยนความคิดเลยค่ะ ก็คือฉันจะต้องมีใบขับขี่ให้ได้นะคะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ลินก็เลยบอกกับพอว่าฉันจะทำใบขับขี่แล้วนะอะไรเงี้ย ซึ่งพอก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็คิดอยู่แล้วล่ะค่ะว่าอยากให้ลินเนี่ยมีใบขับขี่ แต่ตอนแรกลินไม่อยากทำนะคะ เขาก็ไม่อยากฝืนค่ะ ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่ทำให้ลินอยากทำใบขับขี่ค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ลินก็บอกกับพอว่าถ้าฉัน เรียนภาษาเสร็จฉันขอทำใบขับขี่ต่อเลยนะคะ ซึ่งลินก็เรียนจบB1 แล้วก็เรียน Leben in Deutschland จบนะคะ ลินก็บอกว่าฉันต่อเลยละกัน ฉันขอทำใบขับขี่ต่อเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปลงทะเบียนเรียนขับรถนะคะ ทุกคนนะคะก็จะต้อง ไปเรียน Erste Hilfe ก่อนนะคะ ก็คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี้นะคะ ก็จะมีการ ตรวจวัดสายตาแล้วก็มีถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายตอนนั้นนะคะลินจ่ายไปประมาณ 47 ยูโรค่ะ ก็การเรียน Erste Hilfe นะคะ ก็จะเรียนแค่ครึ่งวันค่ะ ก็จะมีให้เลือกเลยค่ะว่าเรียน ครึ่งวันเช้าหรือครึ่งวันบ่ายนะคะ ตอนนั้นพอก็ไปเรียนเป็นเพื่อนลินค่ะ เพราะว่าเขาก็วันเสาร์นะคะ เขาก็อยู่บ้านคนเดียวเขาก็บอกว่า ไปกับคุณดีกว่าจะได้แบบว่าไปช่วยกันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ2คนนะคะ จับมือกันไปเรียนเลยค่ะ แล้วก็พอเรียนเสร็จนะคะ ลินก็ได้ใบมานะคะ พอได้ใบมาเสร็จใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลินขึ้นให้ดูนะคะ ก็พอได้ใบมาเสร็จนะคะ ลินก็เอาไปสมัครค่ะ เอาไปสมัครเรียนนะคะ ก็ลินก็เลือกโรงเรียนนะคะที่ เป็นโรงเรียนแรกของพอนะคะ พอก็เรียนขับมอเตอร์ไซค์เรียนขับรถที่นี่ เรียนขับ LKW ที่นี่เลยนะคะ ก็ ที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมการเรียนของที่บ้านลินนะคะ พี่สาวพอก็เรียนที่นี่นะคะ เพื่อนๆในแก๊งในกลุ่มของพอก็เรียนที่นี่นะคะ ลินก็เลยเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่าสนิทกับคุณครูนะคะ ลินก็ไม่อยากจะโดนคุณครูแบบ บ่นว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบว่ารับไม่ได้อะไรเงี้ย คนนี้ถ้าว่าฉันฉันรับได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจเรียนนะคะ ก็ไปสมัครค่ะ ตอนนั้นนะคะ ค่าลงทะเบียน ค่า Antrag ค่า Grundgebühr ค่า Bücher นะคะ ค่าหนังสือค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ280 ยูโรนะคะ ที่ลินจ่ายไป ตอนนี้นะคะ ก็เราก็จ่ายค่า ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ค่าสมัครเรียนนะคะ ก็ทั้งหมดนะคะ ก็จ่ายไป 320 ยูโรค่ะ ยังไม่ทันได้เรียนเลยนะคะ ก็ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ พอไปสมัครเรียนเสร็จนะคะ คุณครูเขาก็จะให้วันเรียนมานะคะ ซึ่งโรงเรียนของลินนะคะ ก็เรียนทุกๆวันพฤหัสค่ะ พฤหัสตอนเย็นนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ เรียนวันละ 1 อาทิตย์ละ1วันนะคะ ก็คือ แต่ว่าเขาจะกำหนดนะคะว่าต้องเรียนทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ลินก็ไปเรียนทั้งหมด 10 สัปดาห์ด้วยกันนะคะก็ระหว่างนั้นนะคะ ลินก็ เรียน หัดทำในแอปไปด้วยนะคะ มันก็จะมีแอปในมือถือให้อีกนะคะ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดมาเนี่ยมันก็จะมีเลยค่ะว่าให้เราอ่านแล้วก็ทำนะคะ มันก็จะบอกเลยว่า ข้อนี้กี่คะแนนได้กี่คะแนนผ่านไหมอะไรเงี้ยค่ะ ลินก็นั่งทำแบบนี้ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ วันละ 10-20 ครั้งทำไปเลยค่ะ ก็ข้อสอบนะคะจะมีทั้งหมด 1,100 ข้อประมาณนี้นะคะ แล้วก็ออกจริงเนี่ยแค่ 30 ข้อค่ะ แต่การ ให้คะแนนของที่นี่นะคะ แล้วแต่ความยากง่ายของข้อนะคะ บางข้อก็แค่ 3 คะแนน 4 คะแนน ข้อยากก็จะได้ 5 คะแนนนะคะ สมมุติว่า แต่ว่าที่นี่นะคะ ก็คือเขาไม่ได้นับข้อนะคะว่าคุณสอบผ่านกี่ข้อแล้วจะผ่านนะคะ ที่นี่เขานับเป็นคะแนนนะคะ ก็คือถ้าคุณสอบนะคะ30ข้อนะคะ คุณต้องทำคะแนนให้ ผ่าน คุณจะสามารถผิดได้พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ คุณจะสามารถผิดได้แค่เพียง10คะแนนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าลินเนี่ยทำข้อสอบนะคะ ข้อละ3คะแนนนะคะ ลินก็ จะผิดได้แค่3ข้อนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็เกินนะคะ ลินก็จะสอบตกนะคะ หรือว่าลินก็จะผิดข้อยากได้แค่2ข้อนะคะ เพราะว่าข้อละ5คะแนนนะคะ ก็2ข้อก็10คะแนนนะคะ30ข้อก็จะผิดได้แค่2ข้อค่ะทุกคน ยากไหมล่ะคะ <laughs> ยากมากเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนทำข้อสอบได้ผ่านยากนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นภาษาเยอรมันด้วยนะคะ ไม่ได้ภาษาบ้านเกิดนะคะ อย่างพวก ฝรั่งเศสหรือว่าพวกเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ทำสบายเลยค่ะ เพราะว่ามันมีภาษาของเขานะคะ แต่ภาษาไทยไม่มีนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องทำความ เข้าใจแล้วก็เรียนไปเนี่ยค่ะ แล้วทำไปให้ได้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็คือความยากของเยอรมันนะคะ ทีนี้ ในการสอบนะคะ ทุกคนก็จะเสียค่าสอบนะคะ ไปสอบกันเองนะคะ คุณครูไม่ได้พาไปนะคะ ก็ ลินก็จ่ายเงินในลงทะเบียนแล้วก็นัดวันสอบนะคะ ลินก็แบบ ฉันจะสอบแล้วฉันก็บอกลินก็บอกพอเลยนะคะ ว่าฉันจะสอบแล้วอะไรเงี้ย <laughs> พอบอกว่า เธอแน่ใจแล้วเหรอ เธอเพิ่งเรียนได้แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยลินก็บอกฉันแน่ใจแล้วเนี่ย ฉันทำโอเคแล้วอะไรเงี้ย พอก็บอกว่าเธอต้องทำจนแบบ ไม่ผิดเลยนะ ไม่ผิดเลยนะคะ ถึงจะไปต้องไปสอบ ถึงจะไปสอบได้ เธอถึงแบบ ลินก็แบบตอนนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นละค่ะ แต่ว่าอยากสอบค่ะ อยากให้ผ่าน อยากผ่านแล้วนะคะ อยากรู้ว่าข้อสอบเป็นยังไงด้วยค่ะ ก็เลยแบบร้อนวิชาค่ะ ไปค่ะ ก็ให้พอนะคะ จ่ายเงินลงสมัครนัดวันอะไรเงี้ย ลินก็ไปสอบค่ะ ปรากฏว่า ตกค่ะ <laughs> ก็นะคะ อยากลองของนะคะ ร้อนวิชาก็ตกค่ะ ก็เสียใจนั่งแบบว่าจ่อยกลับมาบ้านนะคะ <laughs> พอก็ขำค่ะ เพราะพอรู้เลยว่ายังไงลินก็สอบไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าลินก็ยังทำในแอปก็ยังผิดอยู่เลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ลินก็เลย ฮึดอีกรอบนึงอะไรเงี้ยค่ะ ลินก็ฮึดอีกรอบนึงนะคะ ครั้งแรกก็ไม่ผ่านนะคะ ลินก็ เสียใจไหมก็เสียใจค่ะ แต่ว่าก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็ทำอีกนะคะ ก็มานั่งหัดทำทับทำทำอีกนะคะ จนวันที่16 เดือนกรกฎานะคะ ปี 2018 นะคะ ลินก็ตัดสินใจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคน ครั้งนี้นะคะ ก็ตกค่ะ น่าอายมากเลยค่ะ ลินก็แบบโอ้ยทำไมฉันนี่โง่ขนาดนี้อะไรเงี้ย ลินก็แบบโทษตัวเองเลยนะคะ บอกว่าจะมีใครโง่ขนาดฉันไหมเนี่ย ต้องสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย สอบครั้งนี้ก็สอบไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะ ลินก็โทษตัวเองสารพัดเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนั้นนะคะ ลินท้องแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ การท้องของลินนะคะ ก็ไม่ปกติค่ะ ไม่ปกติมากๆเลยนะคะ ก็คือลินคลื่นไส้อาเจียน นอนไม่ได้นะคะ คือแบบอ้วกแตกอ้วกแตนแบบโอ๊ย การแพ้ท้องแบบหนักมากเลยนะคะ แต่ว่า และแล้วนะคะ ในวันที่ 29 เดือน ตุลาคมนะคะ ลินก็ สอบผ่านค่ะทุกคน ก็คนท้องสอบผ่านนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะ ลินก็คิดเลยค่ะว่า ตอนนี้นะคะ พุงก็ชนพวงมาลัยแล้วนะคะ ฉันจะต้องสอบขับนะคะ ให้ผ่านก่อนคลอดค่ะ ก็ บอกครูเลยค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบเรียนขับไปด้วยนะคะ แล้วก็สอบไปด้วยนะคะ ก็บอกคุณครูเลยค่ะว่า นัดวันสอบเลย ฉันอยากจะสอบร้อนวิชาอีกแล้วนะคะ ก็ลินก็บอกให้คุณครูนัดวันสอบเลยนะคะ คุณครูก็นัดให้นะคะ 18 ธันวาคม 2018 นะคะ ก่อนคริสต์มาสนะคะ 7 วันนะคะ ก่อนคริสต์มาสนะคะ ลินก็ไปเลยค่ะ นี่แล้วก็คิดในใจ นี่จะเป็นของขวัญให้ทุกคนว่าฉันสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลินก็ไปขับเลยค่ะ ท้องก็เริ่มชนพวงมาลัยแล้วนะคะ ปรากฏว่า สอบตกค่ะ <laughs> โอ้ยไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลยนะคะ เงินก็เสียไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สอบตกอีกนะคะ ลินก็แบบ นอยมากเลยค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าลินเครียดมากไม่คุยกับใคร ไม่อะไรกับใครเลยแบบว่าโอ้ย แล้วลินก็ คิดได้นะคะว่าถ้าไม่สอบให้ผ่านก่อนท้องนะคะ ก่อนที่จะคลอดนะคะ ไม่ใช่ก่อนท้อง ก่อนคลอดนะคะ ลินก็จะไม่มีเวลาเลยนะคะ แล้วก็ใบขับขี่ที่ทำไปนะคะ ก็จะเสียเวลาเปล่าโดยเปล่าประโยชน์เลยนะคะ ลินก็เลยบอกคุณครูว่า ฉันจะไปเรียนกับเธอทุกวันเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอมารับได้วันไหนก็มาเรียนเลยนะ อะไรเงี้ย ครูก็พยายามหา Termin ที่แบบว่างให้ลินนะคะ เพราะว่าสนิทกันนะคะ แล้วก็ได้นัดวันสอบนะคะ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ค่ะ ลินก็ไปเรียนนะคะ เรียนจนถึงวันที่ 29 มกราคมนะคะ อีก1อาทิตย์นะคะ ลินก็จะได้สอบใบขับขี่นะคะ ก็จะถึงวันนัดที่จะสอบใบขับขี่นะคะ แต่แล้วนะคะ วันที่ 29 เดือนมกราคมนะคะ ลินก็ น้ำคร่ำแตกค่ะทุกคน <laughs> ลินจะคลอดค่ะ ลินก็ แบบ เครียดค่ะ แต่ว่าลูกก็ต้องออกแล้วนะคะ ลินก็ไปอยู่โรงพยาบาลค่ะ ก็พอเนี่ยนะคะ ก็โทรไปที่โรงเรียนนะคะ ก็บอกกับครูว่าเนี่ยลินอยู่โรงพยาบาลนะกำลังจะคลอดนะ ก็ไม่สามารถที่จะไปสอบใบขับขี่ได้นะคะ ตอนนั้นลินก็ อยากคลอดลูกก็อยากนะคะ อยากเรียนใบขับขี่ก็อยากอยากได้ใบขับขี่ก็อยากนะคะ แต่ก็ลูกก็ต้องมาก่อนนะคะ ลินก็เลย คลอดลูกค่ะ แล้วก็ เลี้ยงลูกนะคะ จนทีโอเนี่ย ได้ประมาณ3เดือนนะคะ ลินก็เลยบอกพอว่า ขอไปเรียนขับรถได้ไหมอะไรเงี้ย ก็อาทิตย์ละ2วันก็ยังดีนะ เพราะว่าเราก็จะได้แบบหัดด้วย เพราะว่าตอนนั้นคุณครูก็เปลี่ยนรถใหม่นะคะ การเปลี่ยนรถใหม่นะคะ ลินก็จะต้องมานั่ง ทำทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะการจอดรถนะคะ ซึ่งรถแต่ละคันการจอดก็ทุกคนก็รู้นะคะ ว่ามันไม่ได้ง่ายนะคะ ลินก็เพิ่งเรียนนะคะ ตอนนั้นลินก็แบบ ต้องไปเรียนนะคะ ก็เลยบอกเพราะว่าไปเรียนค่ะ2อาทิตย์ต่อวันนะคะ ลินก็ตอนนั้นก็พอได้ Termin มานะคะ แม่พอหรือว่า พ่อพอหรือว่าพี่สาวพอก็จะมาดูทีโอให้นะคะ ลินก็จะไปขับรถนะคะ แล้วก็รีบกลับมาให้นมลูกนะคะ ตอนนั้นก็ยังแบบนั่งข้างหลังนะคะ ป้อนนมลูกแล้วก็นั่งในรถไปด้วยนะคะ ทุกก็มีพี่สาวพอนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ คอยดูลูกให้ลินนะคะ ตอนนั้นนะคะลินก็เอาลูกไปเรียนขับรถด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารู้จักกันนะคะ คุณครูก็เอา คาร์ซีทนะคะ ใส่ไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็พี่สาวพอเนี่ยนั่งอยู่กับลูกลินนะคะ แล้วลินก็ขับรถนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยก็อยู่ข้างๆนะคะ ลินก็เรียนขับรถแบบนี้ค่ะ อาทิตย์ละ2วันนะคะ จนถึง ลูกได้ประมาณ5เดือนนะคะ ลินก็ไปสอบใบขับขี่นะคะ ลินจำได้เลยว่าวันนั้นเป็นวันที่8กรกฎาคมค่ะ ลินก็ไปสอบใบขับขี่ค่ะ ก็ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกก็ไม่ได้นั่งมาด้วยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทิ้งไว้กับพอนะคะ แล้วก็ พอเนี่ยก็นั่งรออยู่ในรถนะคะ ที่เดขานะคะ ลินก็ขับออกจากเดขานะคะ แล้วก็ขับไปนะคะ แล้วก็ขับกลับมานะคะ แล้วก็เปิดประตูรถนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยก็แสดงความยินดีนะคะ ที่ลินสอบผ่านค่ะลินก็เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ คนหนึ่งนะคะ ที่ได้ใบขับขี่ตอนลูก5เดือนค่ะ ก็ ถือเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ คนท้องแล้วก็ คนเป็นแม่อย่างลินนะคะ ก็ได้ใบขับขี่มาครองค่ะ ก็ อาจจะฟังดูนะคะค่อนข้างที่จะแบบ ยากมากเลยนะคะแต่ก็ยากจริงๆค่ะลินบอกไว้เลยว่ามันหินมากๆเลยนะคะการทำใบขับขี่แต่ถ้าคุณทำได้นะคะคุณก็จะเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองที่สุดในโลกเลยนะคะลินก็เป็นแบบนั้นค่ะและแล้วนะคะ ลินนะคะก็ได้ของขวัญ ที่ ลินนะคะภูมิใจนะคะมากๆเลยนะคะเพราะว่าพอเนี่ยซื้อมินิคูเปอร์ S ให้ลินนะคะก็ ถือว่าเป็นวันครบรอบแต่งงานด้วยนะคะเป็นของขวัญครบรอบแต่งงานแล้วก็เป็นของขวัญที่ลินสอบใบขับขี่ผ่านนะคะก็ ลินก็ได้รถคันนี้มา เมื่อ ต้นปีที่แล้วนะคะก็ ใช้ไปขับรถส่งลูกไปโรงเรียนนะคะไปซื้อของแล้วก็ไปหาเพื่อนๆนะคะก็ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะแล้วก็จอดง่ายด้วยนะคะทุกคนก็ลินจะพาทุกคนนะคะไปดูรถ ของลินกันค่ะลินก็รักคันนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะที่ได้ทั้งใบขับขี่และรถคันนี้มาค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลินนะคะแล้วก็ติดตามลินจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ในทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะลินก็ได้อ่านหมดเลยนะคะแล้วก็ ลินก็ขอฝากนะคะทุกคนนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะก็วันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ